ไม่รอคอย ไม่สงสัย ถ้ารอบอกว่ารอเมื่อไหร่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้หนูว่าทวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ชอบให้ทวง แปลว่าหนูไม่เชื่อใจในจักรวาลไม่เชื่อใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เออ ไม่รอนะลูกนะ ไม่รอคอ แต่ไม่รอไม่รอคอยแต่จงเชื่อใจไม่สงสัยแต่จงปล่อยวาง ปล่อยวางในผลลัพธ์ว่ายังไงพ่อก็จัดให้ ยังไงก็มาแบบง่ายๆสบายๆไม่รู้ทางมาทางไปไม่รู้อะไรทั้งนั้น รู้แต่ว่าเป็นหน้าที่ของจักรวาลพ่อจัดให้ วางใจและรู้สึกเสมือนได้รับแล้วอ่ะรู้สึกเสมือนได้รับแล้วยังไงคะครูครูจะรู้สึกว่าตอนที่ครูปักปักธูปแล้วครูขอเงินมาทำโรงงานหนูจำได้ไหมอืมครูบอกว่าถ้าครูได้โรงงานจริงๆเนี่ยครูจะออกมาช่วยเหลือผู้คนตราบลมหายใจสุดท้ายของชีวิตให้รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดูดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนที่ฉันได้รับ อืมเสร็จครูปล่อยวางแล้วครูก็ทำหน้าที่ของครูครูออกมาไลฟ์สดครูก็ออกมาขายของครูก็ออกมาสอนตัวแทนแล้วปล่อยวางรู้สึกว่ามันยังไงมันก็ได้ยังไงโรงงานมันก็มา อืมยังไงยังไงพ่อก็จัดโรงงานให้หนูแน่ครูให้เวลาจักรวาลเจ็ดวันสามวันเจ็ดวันขอให้พ่อจักรวาลนะคะส่งหลักฐานมา confirm ครูหน่อยทุกคนเชื่อไหมคะประมาณวันที่หก ครูเริ่มได้หลักฐานจากจักรวาลว่าครูในกลุ่มปิดขายดีมากเอาคลิปครูไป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 แชร์นะคะแล้วก็ไปขายแชมพูนะคะอ่ะโชว์แม่หม้อต้มมาค่ะลูกหม้อต้มสมุนไพรอ่ะหนูเคยเห็นไหมหม้อต้มสมุนไพรที่มีมะกรูดใบหมี่สมุนไพรนานาอยู่ในนั้นแล้วแม่โสภาก็ต้มมาลูกแม่โสภาก็คนนะคะแล้วก็ครูก็มีคนแชร์คลิปของครูไปในกลุ่มปิดปรากฏว่าคนมาจากทางไหนก็ไม่รู้ค่ะที่ทางไหนก็ไม่รู้มาสั่งครูแบบเยอะแยะมากมายก่ายกองเห็นไหม